หยุด
นอกจากความสัมพันธ์ของของเกรซกับคุณพ่อคุณแม่ที่อบอุ่นแล้วอะก็คือความสัมพันธ์ของพี่น้องสามคน
อ่า
เกรซน่าจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ ผู้หญิงหลายๆคนอิจฉาเพราะว่ามีความรักที่แบบโหดีอะคือแบบ เราก็ชอบเขาอยู่แล้วตั้งแต่เขาจีบเราอย่างนี้ไหม
ฉันรู้นะ No
คนนี้เป็นคนแรกเลยไหมที่มองถึงอนาคตร่วมกันพูดง่ายๆคือแต่งงาน
เขาบอกเลยว่าถ้าเขาจะแต่งงานกับเกรซอะคือ อย่างแรกเลยและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ แต่ตราบใดที่เราจับมือกันแล้วอะชีวิตมึงคือชีวิตกูชีวิตกูคือชีวิตมึงค่ะ ที่ผ่านมาความรักของเกรซอะ ใช้คำว่าทุกข์ทรมานได้เลย เดี๋ยวดึงตึงตึงฝากรายการวันบันเทิง Talk นะคะ on ทุกวันที่คุณโตโต้ตัดเสร็จนะคะช่วยใส่ sound effect ให้หน่อยแบบปึ้งปังปุ้งเพราะว่าเทปนี้มันแบบ สุดๆ
ลูกคุณหนูคำนี้ติดคำนี้ติดตัวคุณไหม
แต่ฉันเออแต่ฉัน ติดมากแล้วพ่อแม่ก็ไม่ได้เราเรียกเราว่าลูกคุณหนูเลยแค่บ้านฉันมันดูแบบอลังการ
แค่พ่อทำห้อง
คน แค่พ่อเขาแบบนิมิต อยากจะทำห้องให้เป็นห้องหลุยห้องเต้ห้องอะไร
คือบ้านเกรซไม่ได้แบบคฤหาสน์นะฮะอันนี้
ใช
ขอ confirm แต่ว่าห้องนั้นนะมันดูเหมือนคฤหาสน์
่ เออในทุกๆห้องรับแขกที่เขาแต่งมันมีห้องรับแขกทั้งหมดอะสามห้องใหญ่ๆแต่มันเป็นห้องใหญ่ที่คือมันเหมือนมันเหมือนเป็นบ้าน
แบบแรกที่ น่าจะเป็นรายการพี่ดูที่ผมดูแล้วแบบเฮ้ยเกรซมันลูกคุณหนูขนาดนี้บ้านมันเป็นเหมือนวังแวร์ซายอะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างนั้นอะแล้วคือพ่อฉันก็สมัยก่อนเนาะก็ทุบแบบทุบบ้านแบบอ่ะเหมือนทุบสามหลังให้มันติดกันแล้วก็
อืม
เป็นห้องรับแขกให้ฉ่ำไปเลยจ้าแบบยาวๆแต่ก็ไม่ได้แบบทรีตเราเป็นนางฟ้าไม่ได้ไปทรีตเป็นลูกคุณหนูเลยไม่เลยจริงๆอ่ะแกก็ไม่เข้าใจว่าคนอ่ะไปเอาแบบ เรื่องลูกคุณหนูมาจากไหนเหมือนกันแต่วันนี้ใส่จริงของฉันนะ
เรียนมรังสิตถูกไหมคุณเรียนมรังสิต
ใช่มอรังสิตก็คือเรียนใกล้บ้าน
อ่ามัน ทุกอย่างมันมีเหตุและผลแต่คนไปตีความว่าอันนี้คือลูกคุณหนูบ้านรวย
อืม
ความเป็นพี่ใหญ่ในสามใบเถามีผลกับกับความทัฟความต้องแกร่งไหม
อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ต้องดูแลน้องๆ
ใช่ต้องดูแลน้องๆจนตอนนี้ทุกวันนี้ เกดก็ไม่ได้ให้คุณพ่อคุณแม่ทำงานแล้วคุณแม่เนี่ยเป็นแม่บ้านมานานแล้วแล้วเกดก็ให้คุณพ่อแบบเออวางทุกอย่างลงเข้ากับว่าตอนนี้เราดูแลครอบครัวละ
พี่พี่เกรซดูแล
ใช่ดูแลครอบครัวแล้วแล้วก็น้องแกนก็ด้วยเช่นเดียวกันเลย ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกภูมิใจ เราให้เขาหยุดทำงานตั้งแต่เราเด็กๆเลย เพราะเรารู้สึกว่าเราเราอยากจะดูแลเขาให้ได้อย่างอย่างดีบ้างอะไรเงี้ยเราไม่อยากให้ใครต่างคนไปทำงานแล้วก็กลับบ้านมาไม่เจอกันเลยอะไรเงี้ยเราอยากที่จะอย่างน้อยกลับบ้านมาเรามีพ่อมีแม่ให้เขาอยู่อย่างแบบอ่าสบายแต่พ่อแม่เก๊เขาก็ไม่ค่อยได้ใช้เงินไม่ค่อยได้อะไรมากอยู่แล้วอ่ะ
อืม
เขาก็จะเป็นแบบ เรียบง่ายสบายๆอะไรเงี้ยอืมฉันก็แบบ
แต่ห้องรับแขกหลุย
แต่ งงบล่ะ แต่งบ้านสุด
นอกจากความสัมพันธ์ของของเกรซกับคุณพ่อคุณแม่ที่อบอุ่นแล้วอะก็คือความสัมพันธ์ของพี่น้องสามคน
อ่า
ค่อนข้างแบบ มีอะไรที่แบบก็คุยปรึกษากันได้ตลอดทุกเรื่องอย่างนี้ไหม
แกนอ่ะจะเป็นแบบไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกในขณะที่เกจะแบบเผยแบบ เต็มร้อยคือสองร้อย แกรนก็จะไม่ค่อย
อืม
เขาก็รู้สึกว่า กูพูดอยู่คนเดียวในบ้าน ไม่มีใคร เขาคือไม่ใช่เขาไม่พูดนะแต่ว่าแกรนน่ะน้องคนเล็กอะพูดน้อยมาก
อ่า
แบบมึง มึง
แล้วเขาเคยแบบ
พูดบ้างพูดบ้างแบบ
แบบเจ้เจ้เจ้พูดเยอะไปแล้วอย่างนี้ไหม
เขาคิดในใจ สายตามันบอกแต่ว่าแบบเขาไม่ได้พูดหรอกก็ก็จะแบบมีการแบบลุกเดินหนีไปบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบนิดหน่อยในเวลาที่เราแบบ
อืม เป็น ก็อยู่ด้วยกันน่าจะต้องมีเรื่องที่เข้าใจกันผิดบ้างอยู่แล้ว
น้อยมาก
จริงเหรออ้าวก็บอก
เชื่อปะ
ไม่ค่อยพูดกัน
ไม่ค่อยพูดกันในแง่แค่นี้คือหมายถึงว่าไม่ค่อยพูดความในใจกัน
ไม่ค่อยพูดความในใจกัน
เพราะอะไรเราไม่ได้มีความในใจกันมากเพราะว่าเราไม่ค่อยทะเลาะกัน
อืม
คือเรามันอยู่กันด้วยความแบบเข้าใจว่า เอ้ย เราต้องรักกันนะ เราต้องเข้าใจกันมากๆนะถ้ามีปัญหาอะไรมันจะไม่มีการสะสมอะไรอย่างเงี้ย ก็พูดกันเลย เราก็แสดงออกอะไรเงี้ยซึ่งน้องๆก็จะไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยมีใครทำตัวให้เป็นปัญหาถ้าจะเป็นปัญหาก็เป็นเรา
ให้กับน้องๆสามคนนี้เป็นผู้หญิงหมดเลยแล้วใครใครเป็นแบบแมนสุดที่แบบออกแนวแบบปกป้อง คนในทีมได้ปกป้องคนในครอบครัวได้
ถ้าปกป้องคนในครอบครัวจะเป็นเกรซ
อืม
ปากเราเบอร์นี้อยู่แล้ว แต่ถ้าในแง่ความคาม แล้วก็ manage จะเป็นน้องคนเล็ก
แกรน
แกรน
ดูเป็นผู้ใหญ่
ใช่ดูเป็นผู้ใหญ่ ดูเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ calm
ดูนิ่งเขาดูนิ่งเนาะ
เออเขาดูนิ่งดู calm ก็จะมีสติอะไรอย่างเงี้ยเกรซกับแกนก็จะแบบเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะด้วยความที่เราทำงานตรงนี้ไง
อืม อ่ะเนี่ยถือว่าพี่ที่เข้าวงการมาก่อน แกรนก็เข้าวงการตามมา
อืม
เขามองเราเป็นแบบพี่ที่เข้าวงการมาก่อนแล้วแบบโอ้เชียร์เจ้ให้กำลังใจเจ้หรือบางทีเขาเก็บไปเปรียบเทียบกับตัวเขาเองบ้างไหม
ก็มีรายการหนึ่งที่ถามเกรซก็จะแบบเพิ่งรู้ว่าน้องรู้สึกมากขนาดนี้
อืม
เราก็รู้สึกแบบโฮ้ย มันรู้สึกเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
แกรนน้องสาวเกรซ
เออมันแบบใช่เพราะเราแค่เราเราเข้ามาก่อนแต่ไม่ได้แปลว่าเราเก่งกว่าเห็นไหมล่ะ
ตอนเข้ามาใหม่เข้าวงการใหม่
เห็นน้องเขาไหมล่ะ มันไม่ได้แปลว่าเราเก่งกว่าดีกว่าสวยกว่าแค่ว่าโอเคมัน relate กันได้อะไรแบบนี้ประมาณนั้นนะเราไม่ได้รู้สึกว่าเรา แข็งแกร่งกว่าด้วย เพราะว่าแกนก็มีความเป็นตัวแกรนแต่ละคนก็มีความเป็น อะไรของเราแต่ละคนไปซึ่งมันไม่ซ้ำกันตัวเกรซอะจะไม่มี
ๆอืม
เรื่องการเปรียบเทียบเลยแต่ว่าแกรนอะจะมีจะติดมีกับเกรซแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะตอนนี้คือไม่เป็นละ เพราะว่าเข้าใจมากขึ้นแต่สมัยก่อนคนชอบเปรียบเทียบเธอ
อืม
คนชอบเปรียบเทียบดารากับดาราคนชอบเปรียบเทียบนักร้องกับนักร้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเอาแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเกรซจะเข้าใจตรงนั้นมาตลอดแต่ว่าแกรนก็อาจจะไม่เข้าใจนึกออกปะ
เขาอาจจะเก็บไปคิด
เออเก็บไปคิดเก็บไปคิดมากแต่ตอนนี้โอเคละสบายบรือ
มีอะไรที่คุณเป็นห่วงน้องสองคนแกรนกับแกรนเพราะเป็นผู้หญิงเนี่ย
น่าจะเป็นห่วงเรื่องการใช้ชีวิตไม่คุ้มมากกว่า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่มีประสบการณ์อะไรเลย ประสบการณ์ที่เราต้องออกไปค้นคว้าหาตัวเองว่าเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไร ว่าเราสามารถเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งได้คนเราเปลี่ยนทุกๆสามปี
อืม
ความชอบอะไรหลายๆอย่างทัศนคติมุมมองเราจะไม่เหมือนเดิม อันนี้เปลี่ยนมาเยอะละ เราก็เลยอยากให้น้องเราออกจาก comfort zone
อืม
เพื่อไปพบเจออะไรข้างนอกที่มัน tough ที่มันแบบ เราไม่ต้อง protect ตัวเองอยู่ในสิ่งที่เราชอบอย่างเดียว ออกไปทำอะไรแบบ ที่มัน เหมือนแกไปดำน้ำแล้วไม่มีมือถืออะแล้วต้องไปอยู่บนเกาะ ต้องไปนั่งข้างๆตัวเงินตัวทอง ต้องไปแบบทำอะไรที่แบบ
อืม
ที่เราไม่คิดว่าจะต้องทำอะลองไปทัฟดูไปใช้ชีวิตดูไปเจอคนใหม่ๆไปทำอะไรใหม่ๆให้ชีวิตมัน มันมันมันได้ขับเคลื่อนอะ ให้มันไม่อยู่กับที่อะให้มันมีการพัฒนาด้านใดด้านหนึ่งลองผิดลองถูกอย่างนี้ดีกว่าอืม
อืม
นั่นแหละ
แต่เขาอาจจะชอบแบบนี้
ใช่เขาชอบแบบนี้ไง
อยู่แล้วป่ะ แล้วเวลาที่เครียดหรือเศร้าอย่างเงี้ยเป็นคนที่ปรึกษาพ่อแม่ไหมหรือเล่าให้เขาฟังไหม
ถ้ามีเวลาได้เจอก็เล่านะคะแต่ว่าจะไม่ได้ปรึกษา เพราะว่าพ่อแม่ก็จะพาหุงใส่
ทำไมอ่ะ
เขาจะเป็นธรรมะธรรมโมนิดนึงอะ
อ๋อ
เขาจะแบบหลักการกับธรรมะธรรมโมอะไรอย่างเงี้ย
เออเมื่อกี้ถามว่าเป็นห่วง
คุณแม่จะค่อนข้าง conservative คุณพ่อก็จะคล้ายๆเกต แต่ก็เดี๋ยวนี้ก็จะอยู่ในกรอบของศีลธรรมเวลาพูดอะไรเขาจะแบบ
อืม
เขาจะยกเรื่องธรรมะขึ้นมาหมดเลยอะ แบบบางทีเราอาจจะแบบมีเวลาไม่มากพอ ที่เราจะแบบ
ยังไม่ถึงวัย
ประนมแล้ว แต่เกดอะรู้สึกว่าดีนะที่พ่อแม่หล่อหลอมตัวเองแบบนี้ พอเราต่อให้หน้ากล้องเราเป็นอย่างนี้สัมภาษณ์เราเป็นอย่างนี้แต่สุดท้ายเวลาที่เราแบบได้กลับมาอยู่กับตัวเองเราอยู่กับที่บ้านอะ เราก็เป็นคนแบบนี้แต่ในเวอร์ชั่นที่
ซอฟต์ลง
ใช่ soft ลงแล้วก็มีสติมากขึ้นอะไรเงี้ย
บ้านมันเป็นเหมือนบ่ออะ
อืม
รองรับเรานุ่มๆเราสามารถกระโดดแผ่ตัวไปได้แล้วยิ่งมีครอบครัวที่น่ารัก
เนาะ ใช่ใช่ใช่จริง จริง
พี่น้องที่แบบ
อืม
เข้าใจกันแบบนี้ล่ะ
จริง
รู้สึกว่าชีวิตคุ้มค่าหรือยังแบบกับการเป็นเกรซกาญจน์เกล้ามาสามสิบสี่ปีหลังจากนี้
เพื่อนบอกว่ากูอยากเป็นมึงว่ะ มึงทำทุกอย่างดีอะ เหมือนมึงได้ลองทำทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วอะกูบอกมึงไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
เกรซน่าจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ ผู้หญิงหลายๆคนอิจฉาเพราะว่ามี มีความรักที่แบบ ดูภายนอกนะ
อืม
โหดีอ่ะคือแบบ คนรักของเกรซดูดีโปรไฟล์ดีบุคลิกภาพดีแล้วก็น่าจะมีความรักที่โอ้โห
อืม
happy อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆมันเป็นแบบนั้นไหมตั้งแต่ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันกับน้องนิกน้องหรือพี่พี่นิก
น้อง
น้องนิก
เด็กกว่าสามปีกับนิกเนี่ยคือถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ ใช้คำว่าลงตัวแล้วไม่ปวดหัวดีกว่า ที่ผ่านมาความรักของเกรซอะ ใช้คำว่าทุกข์ทรมานได้เลย คนเราพอมันไม่เจอคนที่ใช่อะ อะไรก็ผิดไปหมด เวลาจะทำและกลั่นกรองจริงๆว่าจริงๆแล้วเราชอบคนแบบไหนเราอยู่กับคนแบบไหนได้สุดท้ายแล้วเราต้องอยู่กับคนแบบนี้นะ ซึ่งที่ผ่านมาเราเอาความรักเป็นที่ตั้ง สมัยก่อนนะเราไม่ได้เอางานเป็นที่ตั้งนะ แต่ตอนนี้พอเราแข็งแรงมากพอที่เราหันไปเราก็เห็นเขา งานจึงเป็นที่ตั้ง เกรซถึงเป็นตัวเองได้แข็งแรงมากขึ้นในสายงาน เพราะว่าเกรซมีแรง support หลังบ้านที่ดีคือครอบครัวและความรัก ทั้งสองอย่างของเกรซรู้สึกว่ามันแข็งแรง ก็คือกล้าพูดได้เลยว่ามันแข็งแรงเพราะว่า เราไม่ปวดหัว เราไม่ต้องขึ้นลงกับอารมณ์เราอาจจะไม่ต้อง sweet มาก เราอาจจะไม่ต้องหวานออกสื่อมากเพราะเป็นคนไม่ถ่ายรูปกับแฟน แล้วแฟนก็ไม่ชอบให้ถ่ายรูป แล้วแฟนก็ไม่ชอบถ่ายรูปให้ คือมึงเป็นไร คือถ้าสมมติเราผ่านเรื่องนี้ไปได้อะ ทุกอย่างง่ายหมด
นี่ไงพี่ช่างภาพเลยอ่ะเขาพร้อมรับงานนะ
<laughs> ไปเที่ยวได้ป่ะสามคน เธอเชื่อไหม ฉันไม่ชอบเที่ยวกันสองคน
อ๋อ
ฉันชอบเที่ยวกันแบบสามสี่ห้าหก
อืม
ไม่ชอบอยู่กันสองคน
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ว่าอยู่กันสองคนแล้วไม่ดีนะก็ดีแต่ว่าไม่ไม่เป็นไรเลย ถ้าจะมี plus one two three four five
เพื่อน
happy
อืม
เพราะว่าเกรซกับนิกอะเป็นคนชอบที่จะอยู่กับเพื่อนเหมือนกัน
อ
อันืเนี้ยดีมาก
ม
ตรงที่ว่าเราก็ happy กับเพื่อนเขา เป็นคู่ที่ไม่ sweet หลายๆคนจะมองว่า sweet ไม่ sweet นะ การที่เขาแค่จัดการวันเกิดให้ยังไม่ได้หมายความว่าเราจะ sweet นะ แต่คืออันนั้นคือเขาแคร์เรา เราก็จะบอกเขาทุกครั้งว่า หยุด ไม่จัดได้ไหมปีนี้วันเกิดอะ
หรอ
เออแบบ
นี่ขนาดบอกว่า
จะพูดทุกปี
หยุดไม่จัดนะ
หยุด
ใหญ่ขนาดนั้น
ถ้าขอจะเป็นยังไง
โอ้อันนี้อันนี้ไม่ได้ขิงใช่
เธอปีนี้ถ้า ไม่ได้ขิงนะคือแบบ เป็นไร เป็นไรเอ่ย คือมันจะต้องแบบ
ผู้หญิงไม่ชอบเหรอ หรือว่าหรือคุณหรือคุณรู้สึกยังไงกับ
เราแค่แบบมันจะไปสุดที่ตรงไหน แค่แบบ มันจะไปอยู่ตรงไหนวะงานวันเกิดกูปีหน้ามันจะเป็นยังไง คือมันก็สนุกมีคนจัดงานให้มันดีอยู่แล้วแกขอบคุณเขามากๆทุกครั้ง แต่เราก็รู้สึกว่า สิ้นเปลืองเราก็แอบรู้สึกไม่ได้ไม่ได้คือปกติตัวเองไม่ได้เป็นคนประหยัดนะแต่นางจะจัดงานสเกลใหญ่โตมากเธอเข้าใจปะแบบใหญ่โตแบบใช้เงินแบบเกินเพราะว่าเขาอะเอาอย่างนี้นิกเป็นคนไม่ซื้อของให้เกรซค่ะ
อืม อืม
คือเขาจะเป็นคนไม่ซื้อของให้ แต่เขาจะเป็นคนเนี่ย ทำเรื่องราวดีๆดูแลเรา
อืม
แบบว่าจะเป็นคนแบบอ่ะวันเกิดก็จัดให้แบบ เนี่ยจัดให้เลยอลังการแบบว่าแล้วก็จะแบบน่ารักไปกับเพื่อนๆเราด้วยชอบเลี้ยงข้าวเพื่อนๆเราจนเราแบบเดี๋ยวเพื่อนเสียนิสัยไม่ต้องมันก็มีเง
ไปด้วยไปด้วยได้ไหม
ินเออมาไหม มาไหมเนี่ยมันชอบเลี้ยงข้าวเยนิกเขาแบบว่า sport spoil ไปเรื่อยไปเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วแกก็รู้สึกว่า
เออ
คือเขา เขารักเรานั่นแหละเราก็รู้สึกขอบคุณ
ชอบอะไรในตัวเขามากที่สุดที่ที่มัน matching กับความเป็นตัวเกรซกาญจน์เกล้า
ความเพียวในแบบเดียวกัน ที่ไม่โกหก
เขาเป็นคน โบ๊ะบ้าอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มีลับไม่ <laughs> อันนั้นเพลียไม่เพียวอันนั้นเพลีย คือเป็นคนเพียวในที่นี้คือ ไม่โกหกไม่มีเรื่องลับไม่มีคิดเยอะไม่มีอะไรแสดงออกร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีลับหลังไม่มีซับซ้อน
ไม่ซับซ้อน
เป็นคนอ่านออกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันเหมือนเราไม่ต้องเล่นเกมอะตอนเราคุยกันตอนเราจีบจีบอะนะเขาจีบกันอะเขาจีบเรา เขาส่งเท็กซ์มา เราเห็นเราก็เปิดอ่านเลย
เราเห็นเราก็เปิดอ่านเลย
มันจะมีแบบผู้หญิงบางคนที่แบบ เห็นละส่งมา เดี๋ยวค่อยอ่าน
อ๋อให้เวลานิดนึงให้
อีกชั่วโมงนึงให้เขาแบบร้อนใจไปก่อนว่าเอ๊ะเขาทำอะไรนะ ทำไมเขาถึงยังไม่ตอบไลน์เรา
อืม เราก็อยากรีบอ่าน <laughs> แล้วเราก็รีบตอีบ
เออละลิกละล จริงๆแล้วอะทำมันเป็นเปลี่ยนดำให้เป็นขาวเกตฉันรู้นะ
เราก็ชอบเขาอยู่แล้วตั้งแต่เขาจีบเราอย่างนี้ไหม
no
จริงเหรอเขาแต่เขาแบบลุกเลิกอะไรเขาแบบ
เขาเด็กกว่าเธอ ใช่แต่เขาเด็กกว่าไง ประเด็นคือเขาเด็กกว่าตอนนั้น
อืม
เราก็รู้สึกว่าตอนนั้นเราก็สามสิบเราก็รู้สึกว่า
เขายี่หกยี่สิบเจ็ดเท่านั้น
โอ้อยากจะไปคบเด็กกว่าอีกเหรอเกเลขสามแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นวัยที่เราเริ่มมองหาความมั่นคงความแนวทางที่แน่นอนทิศทางที่ชัดเจน
อืม อืม
ของชีวิตเราด้วยเพราะปฏิเสธไม่ได้ว่า
อืม
คนรักอ่ะมันคืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการมองไปข้างหน้าร่วมกันถูกป่ะ
อืม
แต่ พอยิ่งคุยยิ่งคุยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ ในการที่เขาเด็กบางเรื่องอ่ะ มีบางเรื่องที่เขาเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเรามาก เลยด้วยซ้ำเรื่องที่เขาเด็กเราเป็นผู้ใหญ่
อืม
เรื่องที่เราเด็กเขาเป็นผู้ใหญ่ให้เรา อันเนี้ยจึงเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออมันณวันนี้นะไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงนะณวันนี้รู้สึกว่า เรามีแรงเหลือๆที่จะทำงานและทำอะไรดีๆให้กับตัวเอง ให้กับคนอื่น แล้วก็ให้กับครอบครัว ให้กับเพื่อนให้กับอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ พอตัวเราแข็งแรง เราพร้อมที่จะแบบเออมอบพลังบวกให้กับคนอื่น ออกปะ พอเราให้พลังบวกคนอื่นเขาก็จะให้พลังบวกย้อนกลับเรามาก็มีความสุขไปอีกกลายเป็นว่าตอนนี้ถึงเราจะเป็นแฟนกันนะเราตอนนี้เราเป็นแฟนกันอยู่ แต่ชีวิตเธอเธอเลือกชีวิตฉันฉันเลือก
อืม
เราแค่แบบ หันมามองกันเออ support กันแต่ตราบใดที่เราจับมือกันแล้วอะ ชีวิตมึงคือชีวิตกูชีวิตกูคือชีวิตมึงค่ะ แค่ว่า
อืม
มันจะยังไงต่อไปดีอะไรเงี้ย
อืม
ยังไม่เคยได้คุยกันถึงอนาคตที่มากขนาดนั้นว่าเราจะยังไงแต่แต่ว่าก็มีการพูดคุยกันไว้ว่างว่าเออแบบ โอเคเรามองไปเห็นอนาคตร่วมกันนะ
อืม
แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ในช่วงปีหรือสองปีนี้เพราะว่า
อืม
เกรซ กาญจน์เกล้าก็ขอเป็นนักร้องก่อน
อืม
ขอแบบสานฝัน
โทษนะครับขออนุญาตถามว่าคนนี้เป็นคนแรกเลยไหมที่มองถึงอนาคตร่วมกันพูดง่ายๆคือแต่งงาน
ถ้าจะพูดอย่างนั้นก็ได้
อืม
ไม่ใช่ว่าที่ผ่านมาไม่คิดนะที่ผ่านมาก็คิดแต่มันไม่ใกล้ตัวเข้าใจปะเออ
แต่คุณอาจจะเด็กอาจ อาจอาจจะคุณคุณอาจจะเด็กด้วยไง
ที่ผ่านมาก็คิดแต่มันไม่ใกล้ตัวคือด้วยความที่เราเป็นคนชิลแล้วอะคือผู้บางคนอะเขาอายุสามสิบสี่อะ เขาอาจจะไม่ชิลแต่พ่อแม่เกก็คือชิล แต่คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะมีความ
อืม
moment บ้างคุณพ่ออาจจะมีแค่ moment ว่าแบบอืมแบบ
อยากอุ้มหลาน
เออไม่ไม่อยากอุ้มหลานแค่แบบอยากให้เราแบบเออเป็นฝั่งเป็นฝาให้เออแบบ
อืม
ให้เราได้เจอคนที่ใช่แล้วก็เหมือนแบบเออเหมือนเขาให้เขาได้แบบเหมือนได้สบายใจเพราะท่านก็อายุเยอะแล้วทำอะไรให้มันเป็นให้เรียบให้ร้อยอย่างนี้เขาบอกเลยว่าถ้าเขาจะแต่งงานกับเกรซอะคือ
อืม
อย่างแรกเลยและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาให้เกียรติเรา
อ
อืมนั่นแหืละคือมันถามว่ามันจะมีอะไรต่างกันไหมเราก็เป็นแฟนกันมาอยู่แล้วแล้วก็
ม
มันก็ไม่ได้มีอะไรต่างกันเราโอเคเราอาจจะรักกันมากขึ้นเป็นปึกแผ่นมากขึ้นแต่สุดท้ายแล้วอะ สิ่งที่มันแตกต่างอ่ะ คือการ ให้เกียรติกัน
อืม
และคือการใจแลกใจซึ่งกันและกัน
อืม
ทั้งสองฝ่าย
ที่คุณพูดนะผมชอบมากเลยพอเป็นแฟนกันมันก็จะแค่เป็นแฟนกันชีวิตคุณชีวิตคุณชีวิตฉันชีวิตฉันแต่พอถ้าแต่งงาน
อืม
ชีวิตคุณคือชีวิตฉัน
ใช่
ชีวิตฉัน
คือชีวิตฉันพาม
ก็คือชีวิตฉัน ชีวิตฉัน
เงินของคุณ
เงินของ
ของ
สามีคือเงินของ
เงินของฉันคือเงินของฉันเงินของคุณก็คือของฉันพาม ไม่ใช่ เงินของเขาคือเงินของเขาเอาจริงๆป้าเก๊คิดว่าตัวเองไม่มีทางหยุดทำงานได้หรอกกูเป็นบ้าไม่มีทางที่จะแบบหยุดแล้วให้สามีเลี้ยงเหมือนผู้หญิงสมัยก่อน
อืม อืม อืม
ไม่มีทาง
ผู้ชายคนนี้คือคนที่ perfect match ที่สุดในความรักที่ผ่านมาทั้งหมดของเกรซ กาญจน์เกล้าณวันนี้
น่าจะ
YouTube มันอยู่ไปตลอด เราจะไม่พูดถึงอนาคต วันนี้รักกันแฮปปี้มีความสุข
ทุกคนมีข้อเสียแหละเกก็มีข้อเสียเขาก็มีข้อเสียเรามีข้อที่เราไม่น่ารัก
อืม อืม
เขามีข้อที่ไม่น่ารักที่เราไม่ชอบเลย แต่เราโตพอละ ที่จะเข้าใจว่าเราจะไม่เปลี่ยนใคร ถ้าเขาเปลี่ยนให้เราได้ เขาทำไปแล้วแต่ถ้าเขาเปลี่ยน ไม่ได้นั่นแปลว่าเขาเปลี่ยนไม่ได้จริงๆ
อืม
และเราต้องเคารพในการเป็นตัวเขาแบบนั้นถ้ามันไม่ได้กระทบกับความสัมพันธ์หรือทำให้เราเดือดร้อน ก็ทำไป อย่างเงี้ย
โตขึ้นมากเลย
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.